เอ้ยคนอะไรน่ารักจังเลย มาน่ะน่ารักจังเลย ดูสิมาช่วยยายปลูกดอกไม้ น้องโอมหันหน้ามาสิครับ โอ้ยดูสิสองคนเนี่ย <laughs> เอ้ยมาช่วยยายปลูกดอกไม้เหรอคะ <laughs> หนูอลิสหนูอลิส <laughs> หนูอลิสหน้าดำจังเลย เดี๋ยวปลูกดอกไม้เสร็จกับยายมือดำหมด <laughs> เดี๋ยวปลูกดอกไม้เสร็จแล้วยายพาไปอาบน้ำนะคะ นะคะ เราไปอาบน้ำกันนะคะ อาบน้ำแต่งตัว
มือดำเลย
ครับ
มือดำเลย
มือก็ดำก็หนูไม่ใส่ถุงมือเนาะยายใส่ถุงมือ <laughs> เอ้ย เอ้ย อ่ะ อ่ะเดี๋ยวยายเดี๋ยวยายพาปลูกดอกไม้เสร็จแล้วยายพาไปอาบน้ำนะคะทำไมเก่งจังเลย ดูสิคะ เก่งจังเลยช่วยกันกับยาย ดูสิช่วยยายช่วยยายปลูกดอกไม้สวยจังเลย เดี๋ยวยายพาปลูกเอาดินใส่เสร็จแล้วยายพาปลูกนะคะ